โรคภูมิแพ้จะเป็นโรคที่ยอดฮิตนะคะในในช่วงหลังๆนี้ ตั้งแต่หลังโควิดมามีสถิติของคนไข้ที่คิดว่าตัวเองแพ้หรือว่าเป็นภูมิแพ้จริงๆเนี่ยเยอะมากเลย เป็นตั้งแต่เป็นทางเดินหายใจ หรือว่าเป็นผื่นลมพิษที่หลายคนก็คิดว่าเอ๊ะเป็นจากวัคซีนหรือเปล่า หรือว่าเป็นภูมิแพ้จริงๆนะคะในคนไข้ที่เป็นโควิดเราก็เจอหลายรายนะคะที่ไม่เคยเป็นผื่นอะไรมาก่อนเลย พอฉีดปุ๊บเนี่ยหลังฉีดแล้วรู้สึกว่าเป็นผื่นง่ายขึ้น หรือว่ามีไอเรื้อรังอะไรทำนองนี้ส่วนใหญ่แล้วที่เราเจอก็คือในคนไข้ที่ฉีดวัคซีนโควิดมันจะทำให้อาการภูมิแพ้ที่เคยเป็นมันมองเห็นง่ายขึ้นมากกว่าเท่าที่เจอนะคะไม่ได้แปลว่ามันทำให้เกิดแต่น่าจะเป็นของเดิมอยู่แล้วที่คนไข้เป็นค่ะ คนส่วนใหญ่จะชอบพูดแบบนี้อย่างเช่นแพ้อาหารทะเลให้กินให้มันหายให้มันชนะอะไรทำนองนี้ดังนั้นไม่ไม่มีคำนี้ค่ะไม่มีคำนี้ถ้าเผื่อเรา confirm แล้วว่าเราแพ้นะคะจากการทำ test ไม่ว่าจะเป็นที่ผิวหนังและหรือเจาะเลือดเอ่อข้อที่หนึ่งคือต้องหลีกเลี่ยงก่อน เพราะว่าในคนไข้หลายๆคนเรางดอาหารโดยที่จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะคะอาจจะเป็นแค่สิ่งเจือปนในอาหารอาจจะเป็นผงชูรสอะไรทำนองนี้โดยที่จริงๆแล้วไม่ได้แพ้ก็ได้นะคะดังนั้นแนะนำว่าควรจะมาทำการทดสอบในเรื่องของการรักษาก็ต้องขึ้นอยู่กับสาเหตุที่เราหาเจอในสิ่งนั้นๆว่าว่าเออหาสาเหตุได้ไหมแล้วก็เราหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นได้หรือไม่นะ ในคนไทยจะแพ้ไรฝุ่นเยอะซึ่งหลายคนจะสับสนว่าไรฝุ่นกับขี้ฝุ่นเนี่ยคือเรื่องเดียวกันซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะนะถ้าเราจะบอกว่า ให้เลี่ยงขี้ฝุ่นแล้วอยู่เมืองไทยเราเลี่ยงขี้ฝุ่นไม่ได้ <laughs> คำถามยอดฮิต ข้อที่หนึ่งก็คือใครมาก่อนหมายถึงว่าเรารู้ว่าถ้าตามสถิติถ้าสมมุติว่าหมาหรือแมวอยู่อยู่แล้วแล้วเราเป็นสมาชิกใหม่เช่นเป็นเด็กที่เกิดใหม่ อาการก็ที่จะเกิดจากหมากับแมวอาจจะน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กมาก่อนแล้วคุณเอาหมาหรือแมวมาภายหลังอันนั้นก็มีโอกาสที่จะแพ้แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับประวัติครอบครัวนะคะการดูแลหมาและแมวเช่นเราไม่แนะนำให้เอาเข้าห้องนอนขึ้นไปบนเตียงนะแล้วก็ต้องมีวิธีการดูแลเช่นต้องอาบน้ำบ่อยแค่ไหนนะมีเครื่องฟอกอากาศไหมอะไรทำนองนี้นะคะทีนี้แมวเนี่ยเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วหลังๆนี่นิยมเลี้ยงกันเยอะนะคะแมวเนี่ยถ้าเทียบกับหมาเนี่ยแมวเนี่ย กระตุ้นภูมิแพ้ได้ได้ได้เยอะแล้วก็รุนแรงมากกว่าหมาในแง่ที่ว่ามันจะลงปอดค่ะนั้นในคนไข้หลายคนถ้าเผื่อเป็นเป็นภูมิแพ้บางอย่างเช่นไรฝุ่นเป็นทุนเดิมและบวกแมว on top อันนี้นี่มีโอกาสที่จะลงปอดและกลายเป็นหอบหืดสูงกว่าถ้าเผื่อแพ้หมานะคะ เอ่อถ้าโรคภูมิแพ้ที่จะเป็นเยอะๆเลยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นทางจมูก จมูกนี่เราไม่ตายค่ะ แต่จะสร้างความรำคาญ หมายถึงว่าตื่นมาตอนเช้าจะเริ่มต้นจากจาม จามเป็นชุดๆ ไม่หยุดไม่จบไม่สิ้นเลย น้ำมูกก็จะเคลอะเลย เอ่อต้องสั่งน้ำมูก เอ่อเยอะแยะมากมาย จมูกก็จะคัด แต่ถ้าเป็นภูมิแพ้เนี่ยจะเป็นแค่แป๊บเดียวนะคะ เป็นแค่ช่วงเช้า เอ่อบ่ายๆสายๆ กระทั่งไม่กินยาก็หายเอง กลางคืนอาจจะกลับมาเป็นใหม่ นั้นภูมิแพ้ถ้าเป็นจากจมูกเนี่ยไม่ไม่ไม่ตายค่ะ แต่จะก่อความรำคาญมากกว่า ทำให้คนไข้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ไม่มาปรึกษาแพทย์ จะอยากที่จะซื้อยากินเอง ถ้าเราพูดถึงภูมิแพ้ที่เป็นในเรื่องของพวกแพ้อาหาร พวกนี้ก็จะมาในเรื่องของเป็นลมพิษ อาจจะมีปากบวม หน้าบวม เอ่อหลอดลมตีบหายใจไม่ออกทันที หลังจากที่เรากินอาหารชนิดนั้นๆ ดังนั้นอันนี้เนี่ยตายได้ รวมทั้งกลุ่มของแมลงกัดต่อย เช่นผึ้งต่อแตน พวกนี้ก็ตายได้ ดังนั้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่จำเป็นต้องเข้ามาวินิจฉัยนะคะ ว่าอะไรอย่างในอาหารอย่างเงี้ยตัวไหนที่คุณมีปัญหา แล้วก็แมลงกัดต่อยเนี่ยเป็นตัวไหนที่ต้องหลีกเลี่ยง จะเป็นผึ้งไหมเป็นต่อไหมหรือเป็นทั้งตระกูล ดังนั้นกลุ่มสองกลุ่มนี้ในเรื่องของอาหารกับแมลงกัดต่อยอันนี้สามารถเสียชีวิตได้ค่ะจำเป็นที่จะต้องเข้ามาตรวจค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของจมูกอย่างอย่างที่ทราบกันดีว่ามันก่อความรำคาญ ดังนั้นคุณก็อาจจะล้างจมูก แล้วก็ซื้อยาแก้แพ้บรรเทาอาการไปก่อน และหรือจะใช้เป็นสเปรย์พ่นจมูกก็ได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของผื่น ซึ่งผื่นพวกนี้เนี่ยผื่นที่เป็นจากภูมิแพ้มันก็จะ เหมือนกันก็คือจะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป ไม่จบนะคะ ก็ซื้อเป็นยาแก้แพ้บรรเทาอาการไปก่อน ลักษณะของภูมิแพ้ที่ควรจะต้องมารับการรักษาก็คือเป็นเรื้อรังแล้ว คือกินยาช็อตหนึ่งเอ๊ะเอาไม่ค่อยอยู่นะคะ ต้องกินอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปตลอดเวลานะคะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยต้องเข้ามาวินิจฉัยแล้วค่ะ ถ้าอย่างนี้ไม่น่าใช่หวัดธรรมดาธรรมดาแล้วค่ะ เอ่อข้อที่หนึ่งในเรื่องของการรักษานอกเหนือจากการใช้ยาซึ่งซึ่งซึ่งเอ่อเราก็ใช้กันอยู่นะคะ หัวใจก็คือการหลีกเลี่ยงเป็นลำดับแรกก่อน ถ้าเลี่ยงแล้วเอ่อเลี่ยงแล้วไม่ได้ไม่ได้ผลยังมีอาการอยู่ หรือว่าได้ผลแต่ว่าเราถอยยาคนไข้ไม่ได้ หรือว่าใช้ยามานานแล้วหยุดยาไม่ได้ หรือว่ากังวลที่จะมีผลข้างเคียงต่อการใช้ยาอันที่ยาวนาน อีกทางเรื่องหนึ่งก็จะเป็นการรักษาโดยเขาเรียกว่าเป็นวัคซีนภูมิแพ้นะคะ วัคซีนภูมิแพ้เนี่ยเรามีมีสองแบบณปัจจุบันเป็นทางเลือก อันแรกเลยก็จะเป็นยาอมใต้ลิ้น ซึ่งคนไข้ไปอมที่บ้านนะคะ อมเองที่บ้านเลย อีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นยาฉีดนะคะ ซึ่งทั้งสองกรณีเนี่ยก็จะทำให้คนไข้มีโอกาสที่จะหายขาดจากการเป็นภูมิแพ้ เอ่ออันนี้พูดถึงเป็นภูมิแพ้ในเรื่องของทางเดินหายใจเท่านั้นนะคะ ภูมิแพ้อาหารในปัจจุบันยังไม่มียาอมใต้ลิ้นหรือยาฉีดจะต้องเลี่ยง อย่างเดียวนะคะ หรือจะเป็นการกินอาหารสิ่งที่แพ้แต่ในปริมาณที่แพทย์กำหนดเท่านั้น แต่ยังไม่มีเป็นยาฉีดและหรือยาอมใต้ลิ้นในปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เราคงจะเน้นในเรื่องของทางเดินหายใจซะเป็นส่วนใหญ่ นี่อาการหลักๆของทางเดินหายใจก็จะมีจาม มีน้ำมูก มีคัด อาจจะมีคันตาคันจมูกร่วมด้วย ดังนั้น เอ่อ เอ่อ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่จะต้องบรรเทาอาการ แน่ละจมูกเป็น เป็นอวัยวะที่เรามีปัญหา ดังนั้นเนี่ยการล้างจมูกก็จะช่วยนะ เอ่อ เบื้องต้นนะคะ เอ่อ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นการใช้พวกยาลดน้ำมูก ยาแก้แพ้ และหรือพวกสเปรย์พ่นจมูก เอิ่ม ถ้าเป็นกลุ่มของคนไข้ที่เป็นภูมิแพ้ที่เป็นที่ผิวหนัง ก็จะเป็นพวกผื่นคัน เป็นลมพิษ ก็ เอ่อ สามารถที่จะซื้อยา เอ่อ แก้แพ้ทานได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหัวใจของการที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยเราต้องการที่จะหาต้นเหตุ นะคะ รักษาที่ต้นเหตุไม่ใช่รักษาที่ปลายเหตุ นั้นเนี่ย เอิ่ม การมาหาแพทย์ที่เฉพาะทาง เอ่อ เราจะมีการทดสอบว่าสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยมันเป็นแค่หวัด นะคะที่มันเป็นครั้งหนึ่งแล้วมันหาย หรือว่ามันเป็นการเริ่มต้นของการที่เป็นภูมิแพ้ ซึ่งมักจะเรื้อรังนะ เอ่อ รักษายากรักษานานไม่ค่อยหาย นี่การทำเทสภูมิแพ้ทั้งเทสในกลุ่มของสิ่งแวดล้อม แล้วก็กลุ่มของอาหารเนี่ย เอ่อ ที่โรงพยาบาลก็มีไม่ว่าจะเป็นทำทดสอบที่ผิวหนัง เอ่อ หรือว่าเป็นเจาะเลือดนะคะ